สวัสดีครับ อยู่กับผมในช่อง TG Channel นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Easy Game นะครับผมเป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับผม EP จบแล้วนะ ผมไม่อยากเล่นละ เดี๋ยวไปเล่น Minecraft แทน จะเวลา 15 วินาที ไม่ใช่ จับเวลา 15 วินาที ทำไง อ๋อ เคที่แล้วก็รอ 15 วิมั้ง แล้วก็ หมุนเหรอ หมุนเหรอหรือทำไงอ่ะช่วยหน่อย
อะไร
จับเวลา 15 วินาที ช่วยสิทำไง
นี่
อ๋อ 7 8 9 10 1ลองอันนี้สิ ไง 4 15เอ้าอะไรอ่ะ
หรือต้องกด
อ๋อ
ทีเดียว กดทีเดียวก็ได้แล้ว
ห้า
เราต้องนับให้ได้ว่ามันได้ถึงกี่วิ
นี่
นี่เป็น7 วิ
แล้วก็ 8 10 11 12 13
แล้วก็อันนี้ 5 4 6 7
โอเค กดอันนี้
กดอันนี้ก่อนแล้วค่อยมาอันนี้
งั้นกดอันนี้ก็กดอันนี้ งั้นรีเซ็ตไป
ว่าอันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยอันนี้หรือเปล่า
โอเค 3 4 5 6 7
อันนี้ล่ะ
8 10 11 12 14โอเคกว่าจะถูกกดซ้ายแล้วก็ขวาขวา โอ๊ย ทำไมเสียชอบดูเบนเทนเลย ก็ต้องเบอร์อะไรเยอะแหละ โอเค เขาพูดเบาขออภัยนะครับผม ไปปิดไปเลย โฆษณาเลยครับ ที่ผมลงคลิปช้าก็เพราะว่าผมกำลังเล่น Minecraft นะ
ตำแหน่งที่วัตถุหายไป เราต้องเข้าใจหรือเปล่าเนี่ยว่ามัน
แอปเปิล
อ๋อนี่
ผมรู้ อยากให้ทางมันซ้ำกันปุ๊บ ตรงนี้ กล้วย แอปเปิล ก็ต้องเป็นแครอท แอปเปิล แครอท แตงโม
แล้วก็กล้วย
ก็กล้วย ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็แอปเปิล แอปเปิล กล้วย แครอท แล้วก็พี่เต้ แอปเปิลกล้วย
แล้วก็แครอท
แอปเปิล กล้วย แตงโม แครอท แครอท กล้วย แอปเปิล แล้วก็พี่เต้เฟรนช์ฟรายไม่ ง่าย คุณจะไปบ้านหลังไหนให้ตรงเวลา หรือว่าเอาบ้านมาชนกัน ฮะ
หรือว่าเราสามารถแยกรถพยาบาลได้ คือกดค้างไว้เหมือนกับเวทเอาแล้วมีการคัดลอกเนี้ย ไม่ ไปบ้านหลังไหนมันก็ผิดอ่ะ อาจจะลากอันนี้ก็ไม่ได้
ลากอะไรก็ลากไม่ได้
หรือว่าจะแยกรถพยาบาลออกไปสองออง
เดี๋ยวลองเปิดประตูสิ เดี๋ยวแยกรถ
แยกรถไม่ได้
มันก็ทำไม่ได้ ขอใช้โฆษณากันตัดไปเลย ป้าย แต่สัญลักษณ์บนรถ สัญลักษณ์ อ๋อ อ๋อ โอ้ยกว่าจะผ่าน กำจัดไวรัส โควิดแน่นอน กำจัดโควิด-19 กำจัดยังไง มันทำยังไง มันก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ ขอใช้ตัวช่วยการตัดไปเลย กำจัดไวรัส คุณสามารถเปลี่ยนขนาดไวรัส อ๋อ ก็แค่ขยายอ่ะ คุณจะหยิบ บอลลูกไหน แค่นี้เอง เหมือนไอ้เกมแล้วเป็นเอา ทำไมเขย่าเหรอ ไม่รู้ว่าใช้ตัวช่วยแล้วกันอะ ปรับขนาดแทมโพลีนช่วยชีวิต นักกายนัก อ๋อ สมบัติโต๊ะ รับโทรศัพท์ ยกค้างไว้เหรอ ทำไง ไม่รู้อะ เปิดตู้ใส่ของด้วยการเปิด อ๋อ อันเปิดตู้ใส่ของแล้วก็เชื่อมสายก็ได้วงกลมเพื่อได้จำนวนแต่ละแถวเท่ากับ8เป็น5 5บวก1บวก2เท่ากับ3 3เท่ากับ6 3บวก2เป็น5 4บวก1เป็น5บวก3จำนวนรวม5บวก3เหลือ เพื่อนำจำนวนรวม แต่ละอัน5 3กับ5กับ4กับ1 3กับ4เป็น7เป็น8 5บวก4เอ้า ฮะ งงอ่ะเมื่อกี้งงนับสามเหลี่ยม นับสามเหลี่ยม 1 2 3 4 5 6 7 8นับสามเหลี่ยม1เดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณผู้ชม1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สิ9ไม่ถูก ลอง10ลอง11ไม่รู้อะ มีสามเหลี่ยม15ลูก เดี๋ยว15เหรอ15เลยเหรอ มีสามเหลี่ยมตั้ง15ลูกโอ้ใครจะไปนับ อัจฉริยะลูกแมวของพวกเขาจะเป็นสีอะไร ยังไง ไพ่ที่ ผิด3ใบ หาไพ่ที่ผิด3ใบคือยังไงอะ หาไพ่ที่ผิด3ใบ อ๋อหาไพ่ที่มันผิด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แค่นี้ ตาดีมาก โอ๊ย เอาแตงโมไว้บนโต๊ะ โต๊ะ ไม่รู้ อ่ะ ยอม อ๋อ ให้หยุดเมื่อลำดับจะ ที่จำเป็น
เขาเพียงแค่หลับหูหลับตาเสวยสุขบนเงินที่แฟนสาวได้มาจากการแลกเรือนร่างต่อไป จน
เทียน10เล่มกำลังจุดในห้อง เล่มเป่า
ดุจดาวคอยโทรหา พบรับสายบ้างไม่รับบ้าง ก็ได้คำตอบกลับแบบตัดรำคาญไปว่างานยุ่ง บางเข้าก็ด่าว่าอย่างรุนแรง จากวันหนึ่ง เป็นสัปดาห์ จากสัปดาห์เป็นเดือน จนสุดท้ายพบก็หายตัวไป ไม่สามารถติดต่อได้อีก ดุจดาวเสียใจจนแทบคลั่ง ประกอบกับสุขภาพไม่ค่อยดี จากการ
ถ้าเป็นสามเหลี่ยม ขออภัยที่ไม่ได้พูดครับ เพราะว่าผมวันนี้ตั้งใจเล่นนะ เป็นสามเหลี่ยม อ๋อ มันเป็นเอาเหมือนเป๊ะเลย กำจัดเหตุที่สร้างปัญหา มันเหมือนแมลงวันเกมเบนเอาเลย แค่นั้น โอ้ยมันง่ายเหมือนเบนเอาเลย สะสม100 เหรียญในกระปุกออมสิน แค่นั้นเอง แบบถัดไป หาบางสิ่งที่ไม่สามารถซื้อได้
ได้เจอกับ จึงรีบเดินเข้าไปหา
อะไรที่ซื้อไม่ได้ เดี๋ยวดูเวลาแป๊บ โอ้20 นาที ขอจบเพียงคลิปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งด้วย ก็จบแล้วนะ ใครไม่อยากดู เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันหาบางสิ่งไม่สามารถซื้อได้ เอานะ ก็โอเคจบไปคลิปกันเพียงเท่านี้บ๊ายบาย